สวัสดีค่ะ ปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ
สวัสดีค่ะชลพัฒน์นะคะ ที่นี่หาดเจ้าสำราญนะคะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาเที่ยวทะเลนะคะ
ไหนทะเลอยู่ไหน
เราอยากเห็นทะเลเราก็ต้องมาทะเลนะคะ เพราะว่าภูเขาเขาไม่ให้เราไป
ทำไมอ่ะ
เราก็เลยต้องมาทะเล เพราะว่าโควิดเป็นเหตุค่ะ เราโดนเทมา2 รอบแล้วค่ะ เชียงใหม่
เพราะอะไร เพราะเราอยู่
เพราะเราอยู่สมุทรสาครค่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาไม่ต้อนรับ
ทำไมเขาไม่ต้อนรับเราอ่ะ
เชื้อโรคเยอะ
เชื้อโรคเยอะ ตอนนี้จังหวัดอื่นก็เชื้อโรคไม่แพ้เรานะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
สบายใจได้นะคะ เพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดเราตากแดดเราจะปลอดโควิด มาเดินกลางแดดเฉยเลย
เราก็ยืนตากแดดเลยค่ะ
เดี๋ยวไปไหนต่อคะ
ไปคาเฟ่อะไรก็ไม่รู้
มาตาม TikTok
ใช่ค่ะ
ชีวิตวันๆไม่ทำอะไรเลยนะ
หาได้ที่เที่ยว ที่กินดูตัวสิคะ กลมดิ๊ก กลมดิ๊ก
นี่เดินหาผู้ชายปะเนี่ย
หาผู้
หาผู้ ใส่ฝ่อเปล่า
ไม่ สายมู
ใส่มู มูอะไรมูมาม เดี๋ยวก่อนเรามานั่งพักก่อนเหนื่อยอะ
เดินเหนื่อยเลย
เดี๋ยวปุ๊จะพาชลพัฒน์ไปคาเฟ่ที่ปุ๊เคยไปแล้วนะคะ สวย สวยงามมาก เดี๋ยวขอนั่งก่อนนะคะ เหนื่อยอะ
ผู้จอดอยู่ไหน
จอดนู่นชลพัฒน์มาอยู่ข้างหลังเร็ว มุมนี้สวยมากเลยเห็นไหม
อะไร
หิวได้ละ หิวไหม
หิวค่ะ
เดี๋ยวไปกินอะไรดี
หิวมากก็หาข้าวกิน
หาข้าว ไม่ได้กินลำใช่ไหม
ไม่กินค่ะ
นกจะหลุดเฟรม
อย่าลงไปเยอะ
ชลพัฒน์กลัว
กลัวนะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะจับเหวี่ยง ลงไปในทะเลเลย
คันเลยอ่ะ คันขาเลยอ่ะ
คันอะไร
น้ำมันไม่สะอาดมั้ง
ชลพัฒน์คันขา ปุ๊แอ๊บแบ๊วคันหู เฮ้ย
เออเนี่ยคันขาเลยอ่ะ สงสัยน้ำมันคงจะไม่สะอาดจริงๆ
อ่ะ โอเคโอเค คันก็คัน เปียกแล้วอ่ะทำไงอ่ะ ไม่มีใครหิ้วรองเท้าให้เราอ่ะวันนี้
ต้องหิ้วเองค่ะ มือไม่ว่างค่ะ หิ้วเองเถอะค่ะ
ชลพัฒน์หิ้วกระเป๋าให้ก็พอใจละ ยังจะให้หิ้วรองเท้าให้อีก
หิ้วรองเท้าอีก
เฮ้ยตรงนี้สวยอะเนาะ
อืม